สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามมวยเวทีลุมพินี เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ เป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับ โดยทั้งหมดนะครับผม วันนี้แซมซั่นก็จะหยิบยกมาให้ชมกันถึง เก้า คู่ เก้า คู่เน้นๆ เก้า คู่เด็ดๆ เก้า คู่จังๆ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้มีข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการเชียร์ และก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวย แซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวที ทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับ ที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืมแอดไซน์ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาเดี๋ยวแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่แรกกันต่อเลย คู่ที่หนึ่งนะครับผมแซมซั่นก็จะพากันไปดูในคู่ที่สี่ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างดิโอนาธาซันโตสปะทะกับก้องโพชัยลาวล้านช้างปะทะกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมดิโอนาตาซานโตโทโมเอสนักชกจากบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเดชะพันธ์แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยหมัด บูดุดันเลยนะครับผมเดินติดประชิดตัวตลอด ขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วย แกออกมาได้แม่น แกออกมาได้ดี มีหมัดชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตลอดเวลา แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยดิโอนาตาแกเคยบอกกับหัวหน้าค่ายหรือไม่ก็พี่เลี้ยงของแกนะครับผมว่าแกไม่ค่อยอยากจะต่อยนวมเล็กสักเท่าไหร่ เพราะว่านวมเล็กเนี่ยตอนต่อยกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าไฟหลังจากที่แกชนะน็อกเจ้ามหาหินมาได้ แกยังจะชอบนวมเล็กอยู่หรือไม่ ชกในวันมาแล้วสองไฟนะครับผมชนะน็อกหนึ่งไฟแพ้น็อกไปหนึ่งไฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าฝีมือที่แท้จริงแกเป็นยังไง ไฟล่าสุดก็ที่ชนะน็อกมามหาหินแกก็ล้มมวยมาด้วยแหละครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าดีโอนาต้าเนี่ยฝีไม้ลายมือแกจะเก่งกาจขนาดไหน แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับก้องโพชัยลาวล้านช้าง นักชกจากสปปลาววัย ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายลาวล้านช้างจากประเทศลาว แกเป็นมวยซ้าย แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้แม่นยำ ออกอาวุธหนักแรงทุกลูกเลยอะสำหรับเจ้าก้องโพชัย มัดเท้าเข่าศอกแกออกเป็นชุดเลยนะครับผมหัวจิตหัวใจก็ใหญ่เกินร้อย ประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นทาสมวยทรหดอดทนเลยอะตัวนี้ โดนอาวุธหนักๆ โดนอาวุธแรงๆ และไม่ค่อยสะเทือนสักเท่าไหร่ ชกในวันมาแล้วหนึ่งไฟก็แพ้คะแนนแบบเอกฉันท์ให้กับเจ้ายางดำไปในไฟแรก ไฟนั้นก็เรียกได้ว่าแลกกันสนุกสนานเลยนะครับผมสำหรับเจ้าก้องโพชัยกับเจ้ายางดำฟันธงนะครับผมสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมน้ำเงินมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ลูกบูทรหดอดทนของเจ้าก้องโพชัยมากกว่า ความหนักความแรงวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าเจ้าก้องโพชัยน่าจะดูดีกว่าเยอะเลย ไฟนี้นะครับผมวัดกันที่หัวใจ ไฟที่แล้วเนี่ยเจ้าก้องโพชัยวัดกับยางดำก็มองแล้วว่าค่อนข้างที่จะสูสีโดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆก็ไม่ค่อยสะเทือนสักเท่าไหร่และเจ้าดีโอนาต้าเนี่ยแซมสันก็มองแล้วว่าฝีไม้ลายมือจริงๆมันยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะหัวจิตหัวใจก็ไม่ค่อยสู้ดีด้วยโดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆแล้วก็ไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่สำหรับเจ้าดีโอนาต้าเปิดหัวคู่แรกมายังไงก็ขอออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าแล้วกันคู่นี้ขอเชียร์ไปทางนักชกจากสปปลาวอย่างก้องโพชัยลาวล้านช้าง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างเอนโซกลาลิสปะทะกับลูอิคากิซากิปะทะกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นหนึ่งร้อยไม่เกินยี่สิบสองปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าเอนโซกลาลิสนักชกจากฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเมดี้ซาตูสำหรับเจ้าเอนโซกลาลิสนวมสีฟ้าแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องชิงออกอาวุธได้รวดเร็วเลยนะครับผมประเภทเข้าออกว่องไววิบวับจับทางยากตั้งรับจับทางรอดักรอสวนก็เก่งด้วยขยันออกขยันโต้ขยันทำเลยอะอาวุธหลากหลายสายตาดีแต่นักชกคนนี้เวลาโดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆแล้วค่อนข้างที่จะอาการยุบง่ายไปหน่อยโดนหนักๆแล้วมีอาการนะครับผมสำหรับเจ้าเอนโซกลาลิสแต่ฝีไม้ลายมือบอกได้เลยว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแน่นอนเปิดตัวในวันไฟแรกแกทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เปิดตัวมาแพ้ให้กับคอมไปนะครับผมไฟนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าเจ้าเอนโซกาลิสแกจะกลับมากู้ศรัทธาได้หรือไม่แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับรูอิคากิซากินักชกจากแดนปลาดิบวัย สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย Cross Point โออิซึมิสำหรับเจ้ารูอิคากิซากิกางเกงสีขาวแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบู๊ผสมฝีมือขยันออกขยันโต้ขยันทำเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ออกอาวุธได้หลากหลายแคล่วคล่องว่องไววิบวับจับทางยากออกหมัดชุดได้ดีมีหมัดชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ตลอดเวลาสเต็ปขา footwork ว่องไวเดินเข้าถึงติดประชิดตัวยากแต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คืออาวุธของแกยังไม่ค่อยหนักแรงสักเท่าไหร่ความหนักความแรงยังดูเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับผมสำหรับเจ้ารูอิคากิซากิเปิดตัวในวันไฟแรกก็เปิดตัวในวันได้อย่างสวยงามชนะคะแนนแบบเอกฉันท์มาเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้ารูอิคากิซากิแล้วทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวของผมมองไปมองมาผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เอนโซกลาลิสมากกว่าอยู่นะครับเหตุผลหลักๆก็คือมุมแดงเนี่ยมันจะเป็นรุ่นพี่วันนี้จะได้เปรียบเรื่องความใหญ่และส่วนสูงความหนักความแรงวัดกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่ามุมแดงมันจะน่าจะดูดีกว่าด้วยปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเมนีซาตูนะครับผมสำหรับเจ้าเอนโซกาลิสมองแล้วว่าวันนี้น่าจะแก้เกมมาได้ดีกว่าส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยฝีไม้ลายมือมันก็จะดูดีกว่าก็จริงแต่ความหนักความแรงยังดูเป็นรองรูปร่างวันนี้ก็ดูมาเล็กกว่าด้วยนะครับผมก็มองแล้วว่ามุมน้ำเงินเนี่ยบทเบียดเสียดสีกันไปทีต่อทีความหนักความแรงน่าจะแพ้ลูกคมของมุมแดงไปนะครับผมคู่ที่ห้าของรายการยังไงก็ออกชอบไปทางมวยจากค่ายเมดี้ซาตูมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าเอนโซกาลิส ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่เอกภาคอินเตอร์ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างอาวาดกอดอนปะทะกับเอมุยปะทะกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัดน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าอาวาดกอดอน นักชกจากอิสราเอลอายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่าย ดับเบิลยู เอ เค โอ อิสราเอล แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยสูงยาวเข่าดีจังหวะฝีมือ ครบเครื่องยืนได้ทั้งสองแข้งสองกาดเลยนะครับผมตัวนี้ตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้แม่นยำมัดเท้าเข่าศอกแกออกเป็นชุดเลยอย่าใช้ศอกได้ทุกท่วงท่าอย่างกับพม่าลำขวานว่ากันอย่างนั้น สายตาดีเร็วคล่องว่องไวออกอาวุธได้หลากหลายอันตรายครบเครื่องจริงๆสำหรับเจ้าอาวาดกอดอน ชกมวยอาชีพมาเพียงแค่ ยี่สิบ ไฟเท่านั้น ชนะไป สิบเจ็ด ไฟแพ้เพียง สาม ไฟ เจ็ด ไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ยังไม่แพ้ใครมาเลย ชนะน็อกไปถึง ห้า ไฟเลยนะครับผมแหมสำหรับอาวาดกอดอนแน่ฝีไม้ลายมือแกไม่ธรรมดาดีจริงๆ ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้เปิดตัวในวันไฟแรกแกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าอาวาดกอดอนแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับเอมุยนักชกจากเมียนมาวัย ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายท็อปวันจิม แกเป็นมวยซ้าย แกเป็นมวยบู๊ทรหดอดทน ดื้อตื้อไม่เลิกเดินติดประชิดตัวตลอดเลยนะครับผมประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นหมัดหนักลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาไม่หล่นก่อนนี้แต่ท้ายปลายยกได้ลุ้นตลอดทรงมวยของแกอาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเอมุยประเภทใช้ร่างกายเข้าเดินบทเดินเบียดเสียดสีไปเรื่อยไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยแรงปลายสม่ำเสมอกว่าคู่ชกแน่นอนสำหรับเจ้าเอมุยชกในวันมาแล้วสามไฟชนะน็อกไปถึงสองไฟแพ้เพียงหนึ่งไฟเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเอมุยฟันธงนะครับผมทัศนะสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้าอาวาดกอดอนมากกว่าอยู่นะครับผมมองแล้วว่าเจ้าอาวาดกอดอนเนี่ยฝีไม้ลายมือมันจะดูดีกว่าไปหลายกิ๊กเลยไม่ว่าจะเป็นความไว ไอ คิว วันนี้จะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงและช่วงชกด้วยไม่หล่นไม่ล่วงนี่มองแล้วว่าน่าจะกินแกยากเลยอะสำหรับเจ้าอาวาดกอดอนวันนี้ผมมองไม่ออกเลยนะครับผมว่าเขาจะแพ้ยังไงเขาจะแพ้หน้าไหนส่วนเจ้าเอมุยเนี่ยทุกไฟนะครับผมที่เขาขึ้นชกส่วนใหญ่ห่างมานับคะแนนกันยกต่อยกเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแพ้คะแนนแบบขาดลอยเลยจะชนะก็ต้องมาลุ้นแพ้นับนอกกันสถานเดียวเพียงเท่านั้นหากไม่มีนับนอกบอกได้เลยนะครับผมว่าหารูชนะยากสำหรับเจ้าเอมุยคู่เอกภาคอินเตอร์นะครับผมยังไงผมก็ยังออกชอบไปที่มวยฝีมืออย่างเจ้าอาวาดกอดอนมากกว่าอยู่ดีคู่นี้มองแล้วว่าหากมุมแดงมันไม่หล่นมันไม่ล่วงมันไม่น่าจะมีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับคู่นี้นะครับก็ยังออกเชียร์ไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าอาวาดกอดอน ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ เจ็ด ของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างร็อกกี้วอวันทวีปะทะกับตุยลินทัศน์ปะทะกันในพิกัดรุ่น หนึ่งร้อย ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าร็อกกี้วอวันทวีนักชกจากชัยภูมิอายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่ง ร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายวอวันทวี แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยบู ประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอด ขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าร็อกกี้หมัดหนักหมัดแม่นหมัดคม ตั้งแต่แกเข้าไปต่อยในวันแกเสริมหมัดเสริมศอกบอกได้เลยว่าครบเครื่องดักออกอาวุธได้ดีเลยอ่ะสำหรับเจ้าร็อกกี้บูสนุกสนานเลยนะครับผมประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุย ไม่หล่นก่อนที่จะท้ายปลายยกได้ลุ้นตลอด แต่ระบบป้องกันตัวของแกก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้าร็อกกี้หน้ายังหลุดหน้ายังลอยเลยอ่ะโดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆก็มีอาการเห็นกันเป็นบ่อยครั้งนะครับเปิดตัวในวันมาไฟแรกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ชนะน็อกมาได้อย่างสวยงามก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้แกจะทำฟอร์มเอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่สำหรับเจ้าร็อกกี้วอวันทวีแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับตุยลินทัศน์นักชกจากเมียนมาวัย ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายดาวนาทางเช แกเป็นมวยซ้าย แกเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องหมัดหนักลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้แกเป็นมวยพม่าก็จริง แต่เป็นมวยพม่าที่ใช้ฝีมือ ดักมาดักศอกแกออกได้แม่นยำเลยอะท่านมวยแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตุยลินทัศน์โดนหนักๆโดนแรงๆแล้วไม่ค่อยมีอาการสักเท่าไหร่แลกกันไปทีต่อทีก็ดูเหมือนว่าความหนักความแรงจะดูดีกว่าคู่ต่อสู้ด้วยหมัดหนักลุ้นน้ำนอกได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมตัวนี้ประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นสามไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้แกก็ชนะไปถึงสองไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับผมฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยอ่ะสำหรับเจ้าตุยลินทัศน์มวยซ้ายเจอกับมวยขวานะครับผมสำหรับคู่นี้ออกมาได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ก็ต้องมาดูกันแล้วครับผมว่าใครหลุดใครหลวมใครจะร่วงก่อนกันทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมน้ำเงินมากกว่าหยุดดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ความหนักความแรงของเจ้าตุยลินทัศน์มากกว่าเจ้าตุยลินทัศน์เนี่ยมันเป็นมวยจังหวะฝีมือที่รอดักรอสวนได้แม่นยำเลยนะครับแล้ววันนี้มาเจอมวยบูอย่างเจ้าร็อกกี้วอวันทวีหากเจ้าร็อกกี้มันเดินติดประชิดตัวไม่ถึงแซมซั่นก็มองแล้วว่าอาจจะเดินไปโดนอาวุธของเจ้าตุยลินทัศน์ได้อย่างง่ายดายเลยอะความหนักความแรงวัดกันไปทีต่อทีทางตุยลินทัศน์มันก็น่าจะดูดีกว่าด้วยสภาพร่างกายความสดความใหม่ก็มองแล้วว่าเจ้าตุยลินทัศน์น่าจะดูดีกว่าคู่ที่เจ็ดของรายการก็ยังไงก็ขอออกชอบไปทางมวยพม่ามากกว่าอยู่ดีคู่นี้ขอเชียร์ไปทางมวยเพื่อนบ้านอย่างเจ้าตุยรินทัศน์ ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่แปดของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างซันเดย์บูมเด็กเซียนปะทะกับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาปะทะกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนนักชกจากเชียงใหม่วัย ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายบูมเด็กเซียนแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบูดุดันเดินติดประชิดตัวตลอดเลยนะครับผมประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุยดื้อตื้อไม่เลิกสภาพร่างกายหัวจิตหัวใจก็ใหญ่เกินร้อยด้วยประเภทโดนยังไงทอนไปอย่างนั้นหมัดหนักลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี้ท้ายปลายยกได้ลุ้นตลอดเลยนะครับสำหรับเจ้าซันเดย์มีหลายก็ว่ากันอย่างนั้นมีลูกอึดลูกฮึดตลอดสามไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในรายการวันแกก็ชนะมาสองไฟแพ้เพียงหนึ่งไฟเท่านั้นไฟล่าสุดที่แกขึ้นชกแกก็เพิ่งสะดุดมานะครับสำหรับเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้เขาจะกลับมาแจ้งเกิดได้หรือไม่ แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา นักชกจากศรีสะเกษวัย ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด เก้าสิบเก้า แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยบู ประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอด หมัดหนักลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาเหมือนกัน หมัดแม่นหมัดคมท่ามวยแข็งแกร่งแข็งแรงเลยอะสำหรับเจ้าหนุ่มสุรินทร์แต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือหนุ่มสุรินทร์เนี่ยไอตัวนี้ข้อมือแกเคยหักมานะครับ หักมาแบบฉบับจริงจังเลยอะก็ไม่รู้ว่าไฟต์นี้กลับมาร่างกายแกจะเข้าที่เข้าฟอร์มหรืออย่างสำหรับเจ้าหนุ่มสุรินทร์สามไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ใน ONE แกก็ทำฟอร์มเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมชนะมาทั้งสามไฟต์เลยก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟต์นี้แกจะชนะติดต่อกันเป็นไฟต์ที่สี่ได้หรือไม่สำหรับเจ้าหนุ่มสุรินทร์แล้วทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้นะครับผมยังออกชอบไปที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงของมุมแดงมากกว่า วัดกันไปทีต่อทีก็มองแล้วว่ามุมแดงเนี่ยมันน่าจะอึดถึกทนมากกว่าเยอะด้วย มุมน้ำเงินนะครับอย่างที่บอกข้อมือมันเพิ่งเคยหักมาหมัดหมัดกลับมาไฟต์นี้ไม่รู้ว่าร่างกายแกจะเข้าที่เข้าฟอร์มขนาดไหน ยังไงคู่นี้แซมซั่นก็ขอเชียร์ไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกัน ต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี้ท้ายๆปลายยกน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนไปได้สำหรับเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียน ไปดูกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่ เก้า ของรายการ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรวิชิตสิงห์มาวินปะทะกับหยกสิทธิ์ซอรถปะทะกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์สำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินนักชกจากสะเดาจังหวัดสงขลาอายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวิน แกเป็นมวยขวา แกเป็นมวยบู ประเภทกล้าแลกกล้าสวนกล้าชน เตะหนักต่อยแรงทุกลูกเลย อาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพชรวิชิต บูดุดันขยันออกขยันโต้ขยันเดินด้วย แต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือ ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้าเพชรวิชิต ชอบหน้าหลุดหน้าลอยเปิดหน้ารับอาวุธอยู่บ่อยครั้งโดนนวดบ่อยๆก็ดูยุบดูแผ่วนะครับสำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินเจ็ดไฟต์หลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ใน ONE แกก็ชนะมาสามไฟต์แพ้ไปถึงสี่ไฟต์เลย ฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาลงเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวิน แล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับหยกสิทธิ์ซอรถนักชกจากชุมพรวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ซอรถแกเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีจังหวะฝีมือ ครบเครื่องตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้แม่นยำเลยอะสำหรับตัวนี้ออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเหมือนกันวงในไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับเจ้าหยกสิทธิ์ซอรถศอกแม่นศอกคมวงในมีศอกสลับลุ้นนับน็อกด้วย แต่ข้อเสียของมวยตัวนี้ก็คือแรงปลายท้ายยกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆแล้วมีทิ้งตัวให้เห็นกันเป็นบ่อยครั้งนะครับสำหรับเจ้าหยกสิทธิ์ซอรถสี่ไฟต์หลังที่แกเข้ามาชกเอาไว้ในเมืองกรุงแกก็ชนะไปทั้งสี่ไฟต์เลยยังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงที่กำลังสดเลยอะสำหรับเจ้าหยกก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟต์นี้มาเปิดตัวในวันไฟต์แรกแกจะทำไฟต์ทำฟอร์มได้ดีขนาดไหนสำหรับเจ้าหยกสิทธิ์ซอรถฟันธงนะครับทัศนะสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าหยุดดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่เจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวินมากกว่าอยู่นะครับมองแล้วว่าไฟนี้เจ้าเพชรวิชิตเนี่ยน่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้อย่างแน่นอนหากกลับมาแจ้งเกิดไม่ได้ในไฟนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ในไฟไหนแล้วนะครับผมดูความหนักความแรงทางเพชรวิชิตเนี่ยมันก็น่าจะดูดีกว่าเยอะเลยหากวันนี้แก้เกมมาดีๆเดินติดประชิดตัวถึงผมก็มองแล้วว่าน่าจะถึงนับน็อกกันเลยทีเดียวเชียวส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยในสายตาแซมซั่นก็มองแล้วว่าทรงมวยหลักเหลี่ยมมันก็จะดูสวยงามเลยแต่ตัวนี้เหมาะที่จะชกมวยห้ายกมากกว่าเวลามันโดนอาวุธหนักๆแรงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยที่จะเอาสักเท่าไหร่วันนี้มาใส่นวมเล็กก็ไม่รู้ว่าแกจะทนอาวุธหนักๆแรงๆได้หรือไม่สำหรับเจ้าหยกศิษย์ซอลดไอ้แดงเนี่ยมันซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินด้วยนะครับร่างกายค่อนข้างที่จะดีเลยซ้อมดีบำรุงถึงก็มองแล้วว่าวัดกันไปทีต่อทีมันก็น่าจะดูดีกว่าคู่ที่เก้าของรายการยังไงก็ขอเชียร์ไปทางมุมแดงมากกว่าแล้วกันคู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าเพชรวิชิตสิงห์มาวิน ไปดูกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่ที่สิบของรายการก็จะเป็นการพบกันระหว่างขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์ปะทะกับการนีจอนอฟมุสลิเบกปะทะกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์นักชกจากปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์แกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางรอดักปะทะจังหวะสองได้เก่งเลยอะหลักเหลี่ยมเชิงดีสายตาว่องไวมีอาวุธหนักแรงทุกลูกรอดักรอสวนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมทรงมวยถอดแบบมาเหมือนซุปเปอร์บอลเลยว่ากันอย่างนั้นเตะก้านคอได้แม่นยำด้วยต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี่ท้ายปลายยกกินเขายากเลยอะสำหรับเจ้าขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์สามไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในรายการวันแกก็ชนะมาสองไฟแพ้เพียงหนึ่งไฟเท่านั้นไม่หล่นไม่ร่วงก็ไม่แพ้ใครง่ายๆเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับการนิจอนอฟมุสลิเบกนักชกฟอร์มโหดจากอุซเบกิสถานวัย สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรดีกรีเหรียญทองเวิลด์แชมเปี้ยนสองสมัยตุรกีหนึ่งสมัยอุซเบกิสถานอีกหนึ่งสมัยนะครับผมแหมฝีไม้ลายมือแกก็ไม่ธรรมดาจริงๆแกเป็นมวยซ้ายแกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางรอดักรอสวนได้แม่นยำสายตาดีเลยนะครับผมชิงออกอาวุธได้เก่งด้วยอาวุธหลากหลายครบเครื่องวิบวับจับทางยากคือแกเป็นมวยฝีมือจ๋าๆเลยอะว่ากันอย่างนั้นสู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลยนะครับสำหรับมุสลิมเบกไฟนี้เปิดตัวในวันไฟแรกก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าฝีไม้ลายมือของเขาจะดีขนาดไหนมวยฝีมือเจอมวยฝีมือนะครับสำหรับคู่นี้หลักเหลี่ยมเชิงชกดีเหมือนกันทั้งคู่ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟนี้ใครจะหนักใครจะไวและใครจะแก้เกมมาได้ดีกว่ากันทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์มากกว่าอยู่นะครับคู่นี้มวยฝีมือเจอกับมวยฝีมือผมมองแล้วว่าขุนศึกแกน่าจะแพ้ยากสู้ได้ทั้งวงนอกและวงในเลยสำหรับเจ้าขุนศึกซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์หากมวยอุซเบกิสถานตัวนี้นะครับแกเป็นมวยหมัดมวยบู๊ส่วนตัวผมก็มองแล้วว่ามันน่าจะได้ลุ้นกว่านี้แต่พอมันมาเป็นมวยฝีมือประเภทตั้งรับจับทางยืนชิงจังหวะรอดักรอสวนผมก็มองแล้วว่านักชกไทยเรา น่าจะดูดีกว่าอยู่ดี ไม่น่าแพ้ง่ายๆนะครับ ต้นต้นยกน่าจะดูอึดอัดนิดหน่อย แต่บทเบียดเสียดสีกันไป ผมก็มองแล้วว่าเจ้าขุนศึกเนี่ยน่าจะเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน ก็มองแล้วว่าขุนศึกซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์น่าจะดูดีกว่ามากกว่าอยู่ดี คู่นี้ขอเชียร์ไปทางมุมแดงแล้วกันนะครับผม ไปต่อกันที่คู่ต่อไปก็จะพากันไปดูในคู่รองน้องคู่เอกก็จะเป็นการพบกันระหว่างโชคปรีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ปะทะกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมเจ้าโชคปรีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักชกจากพิษณุโลกวัยสามสิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแกเป็นมวยซ้ายแกเป็นมวยบูบูทรหดอดทนเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ประเภทเดินเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะตลอดขยันออกขยันโต้ขยันทำด้วยกล้าแลกกล้าสวนกล้าลุยมัดหนักลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาวงในแกก็มีศอกสั้นมีศอกสลับลุ้นนับน็อกด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าโชคปรีชาธาตุมวยแข็งแกร่งแข็งแรงเลยอะต้นต้นยกไม่หล่นก่อนนี้ท้ายๆปลายยกได้ลุ้นตลอดชกในวันมาแล้วสี่ไฟแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะครับผมสำหรับเจ้าโชคปรีชาพีเคแสนชัยแล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์แกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบูประเภทเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางขว้างกระจกหมัดฮุกซ้ายแกทำงานได้ดีเลยนะครับผมสำหรับเจ้าฉลามดำมีหมัดตัดลำตัวที่อันตรายเตะหนักเลยอะตัวนี้ต้นๆยกมีเช็คช่วงล่างให้เห็นกันเป็นบ่อยครั้งไอ้ประเภทเตรียมตัวมาไม่เต็มใส่ยางเปอร์เซ็นต์ขึ้นเวทีก็ค่อนข้างที่จะเสร็จฉลามดำกันมาหลายรายแล้วนะครับแต่ข้อเสียของฉลามดำก็คือระบบป้องกันตัวยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หน้ายังหลุดหน้ายังลอยอยู่เลยนะครับโดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆแล้วก็มีอาการให้เห็นกันเป็นบ่อยครั้งสองไฟหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในวันแกก็ชนะน็อกแบบ ที เค โอ มาทั้งสองไฟเลยฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ฟันธงนะครับสำหรับคู่นี้โชคปรีชาดูดีกว่าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นลูกบูทรหดอดทนอาวุธที่หนักลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาประสบการณ์การผ่านมวยก็ดูเหมือนว่าจะผ่านมวยดีๆมามากกว่าเยอะกระดูกไม่ได้มีเอาไว้ต้มซุปแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าโชคปรีชากระดูกแข็งโป๊กแน่นอนคู่นี้มองไปมองมาก็มองแล้วว่าเจ้าโชคปรีชาน่าจะดูดีกว่าอยู่ดีคู่นี้แซมซั่นขอเชียร์ไปทางมุมแดง เราไปปิดท้ายกันที่คู่เอกก็จะพากันไปดูในคู่ระหว่างนักรบแฟร์เทคปะทะกับผึ้งหลวงบ้านแรมบ้าปะทะกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมนักรบแฟร์เทคนักชกจากสุรินทร์วัย ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ค่ายแฟร์เทคเทรนนิ่งเซ็นเตอร์แกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยบูออกอาวุธได้ดุดันหนักแรงทุกลูกเลยอะสู้ได้ทั้งวงนอกและวงใน วงนอกก็มีหมัดมีแข้งที่หนักหน่วง วงในก็ล็อกลัดฟัดตีก็เหนียวแน่นมีศอกสลับลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลาด้วยนะครับสำหรับเจ้านักรบแรงปลายท้ายยกสม่ำเสมอไม่หมดไม่ยุบง่ายๆด้วยสำหรับเจ้านักรบแฟร์เทคชกในวันมาแล้ว สิบเอ็ด ไฟนะครับผมแกชนะไปถึง เก้า ไฟแพ้เพียง สอง ไฟเท่านั้นแม่เรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยอะสำหรับเจ้านักรบแฟร์เทคแล้ววันนี้นะครับเขาก็ต้องมาเจอกับพึ่งหลวงบ้านแรมบ้านักชกจากอุบลราชธานีวัย ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายบ้านแรมบ้าแกเป็นมวยขวาแกเป็นมวยหมัดบูดุดันเลยนะครับผมหมัดแม่นหมัดหนักหมัดคมมีวินาทีเป็นนาทีทองให้ลุ้นตลอดหมัดชุดแกออกได้ดีมีลูกชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตลอดเวลาต้นต้นยกรอบจัดจ้านเลยนะครับผมตัวนี้ลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาเลยสำหรับช่วงต้นต้นยกแต่ข้อเสียของพึ่งหลวงก็คือแกเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะเข้ามวยหลวมไปหน่อยการยังหลุดการยังลอยช่วงหลังนี่โดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆแล้วไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่โดนอาวุธหนักๆโดนอาวุธแรงๆแล้วมีอาการนะครับผมสำหรับเจ้าพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าชกในวันมาแล้วสิบไฟนะครับผมแกชนะมาเจ็ดไฟแพ้เพียงสามไฟเท่านั้นแต่ฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ฟอร์มของแกก็อยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับมองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทาง มุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่นักรบแฟร์เทคมากกว่าอยู่นะครับโดยรวมผมมองแล้วว่านักรบแฟร์เทคเนี่ยอาวุธค่อนข้างที่จะหลากหลายและครบเครื่องกว่าเยอะเลยสู้ได้ทั้งวงนอกและวงในสภาพร่างกายความหนักความแรงก็ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่าด้วยคู่ปิดท้ายรายการนะครับยังไงแซมซั่นก็ยังออกชอบไปที่นักรบแฟร์เทคมากกว่าอยู่ดียังไงคู่นี้ผมก็มองแล้วว่าหากนักรบมันไม่หล่นมันไม่ร่วงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมคู่ปิดท้ายรายการขอเชียร์ไปทางมุมแดง ก็จบกันไปแล้วนะครับครบถ้วนกระบวนความทัศนะประจำศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยแล้วก็สรุปมวยรักมวยชอบนะครับผมแซมซั่นก็วงเอาไว้ให้แล้วหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆมาณที่นี้ด้วยแล้วก็หากถูกนะครับผมอย่าลืมมาโม้ให้กันฟังใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยแซมซั่นขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไรสั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืมแอดกันไปได้เลยนะครับที่ เอส เอ็ม เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม S ไซด้านหน้าหรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมซั่นก็ปักหมุดเอาไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ